อ่ะฟังออกไหม <laughs> เสียงดีมาก เดี๋ยวแป๊บนึงนะขออนุญาตใช้ capo ก่อนนี่เนี่ย ผมชอบเสียงตัวนี้มากกว่า หรือเปล่าจริงๆมันก็พอๆกันนะ capo มัน ห่างกัน พอๆกันเห็นไหม laminate กับ solid เสียงไม่แตกต่างกันเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะขออนุญาตเทียบแป๊บนึง เสียงไม่หนีกัน ตัวนี้อ่ะมันจะออก พุ่ง ดุดันกว่า ตัวนี้ มันจะนุ่มๆใสๆเสียงดีคนละอย่างกันแล้วแต่คนชอบ โอเคก็ประมาณนี้ <laughs> เสียงดีทั้งคู่ ตัวนี้ สภาพดีเหมือนกันนะครับผมสภาพดีมันก็ ผมไล่ตั้งแต่หัวเลยเห็นไหมมันจะมีฝ้าขาวๆจางๆอยู่นะจริงๆถ้าไม่สังเกตจริงๆอาจจะไม่รู้เลยว่ามีฝ้าอยู่นะครับผม สวยเหมือนกันนะครับผม Cat'S Eyes แบรนด์เนี้ย คนนักสะสมที่คนเล่นกีตาร์วินเทจก็รู้กันดีนะครับผมลูกบิดสวยเลยนะครับผมคอตัวนี้เคลือบเงานะครับผม ด้านหลังจะเป็นโรสวูดนะครับผมมันจะมีฝ้าหมอกจางๆแค่นั้นเองนะลูกค้าลองดูไปได้เลยนะครับจริงๆก็ไม่น่าเกลียดอะไรมาก โอเคข้างๆก็สวยเลย ขาวๆนิดหน่อยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับข้างหน้าก็ pickguard อะพลาสติกอะเราลอกออกได้นะแต่ว่าผมไม่ลอกดีกว่าลูกค้าค่อยเอาไปลอกเองนะครับ ข้างหน้าสวยเลย ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมสวย อินเลย์หกเหลี่ยมตัวนี้ตัวที่2นะครับผมจะเป็นรุ่น CE320D Japan นะครับ